ราศีมังกรเรามาเปิดไพ่เดือนพฤศจิกายนกันค่ะ ในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นวันที่ จะว่าไปเนี่ยผ่านมา 5 วันแล้วใช่ไหม6 วันแล้วของเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่หลายๆคนรู้สึกไม่ใช่เฉพาะราศีมังกรนะคะ ถึงเรื่องของ พลังงานที่มันเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนที่นะคะ ในตอนนี้เราจะเห็นได้จากเรื่องของเช่นเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ ในสหรัฐอเมริกา เรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของขั้วอำนาจซึ่งถามว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ กับชาวราศีมังกรเพราะว่า ดาวที่อยู่ในราศีของคุณมา 20 ปีนะคะ คือดาวพลูโตตอนนี้ถึงจังหวะที่เขากลับมาเยือนคุณแป๊บหนึ่งนะคะเดินเข้าออกระหว่างราศีมังกรกับราศีกุมมาระยะหนึ่งตอนนี้เขาจะเข้าสู่ออกจากราศีคุณ ไปสู่ราศีกุมนะคะ ประมาณวันที่เท่าไหร่เอ่ย ประมาณวันที่ 19ต้องถามคำถามนี้กับชาวราศีมังกรนะคะถ้าอายุเยอะหน่อยลองย้อนดูในช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมาในชีวิต คุณได้เรียนรู้เรื่องอะไรมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และหล่อหลอมให้ตัวคุณเป็นตัวคุณณขณะนี้นะคะ แล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันเหมือนได้ทำหน้าที่ของมันแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ที่เข้ามาเพื่อให้คุณเติบโตเพื่อให้คุณเรียนรู้นะคะยกตัวอย่างส่วนตัวเนี่ยตอนที่พลูโตอยู่ในราศีมังกรเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่โฟกัสกับเรื่องงานนะคะอยู่กับเรื่องงานเป็นช่วงเวลา 20 ปีของการทำงาน แต่พอย้อนกลับไปช่วงก่อนหน้านั้นที่พลูโตอยู่ในราศีธนูนะคะช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาของการเดินทางนะคะเดินทางทั่วโลก นี่คือส่วนตัวนะคะมันก็ทำให้เราย้อนกลับไปดูเวลา 40 ปีในชีวิตของเราถ้าคุณอายุเยอะขนาดนั้นน่ะคุณสามารถย้อนกลับไปดูได้คุณจะเห็นแพทเทิร์นของสิ่งที่พลูโตเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็มา สอนหรือบอกหรือชี้ทางอะไรบางอย่างหรือหล่อหลอมให้เราเป็นแบบนี้นะอย่างล้ำลึกด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างล้ำลึกเพราะฉะนั้นราศีมังกรในวันนี้บอกได้เลยว่ามันต่างจากเมื่ออาจจะ10 ปีที่แล้วอย่างชัดเจนมากคุณกำลังพุ่งหน้าไปข้างหน้านะคะ Son of Swords เป็นไพ่ ของ ถ้าเทียบได้ก็เป็น Page of Swords พุ่งหน้าไปข้างหน้าเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจบไปแล้วเหมือนคุณจบการศึกษาแล้วมันจะต้องมีสิ่งใหม่เข้ามาที่ทำให้ราศีมังกรจะได้เรียนรู้ และในช่วงเวลาใกล้ๆเคียงกันนะคะ อาจจะก่อนหน้านิดนึงก็ได้ก่อนที่พลูโตเนี่ยจะย้ายออกจากราศีของคุณก็มีวีนัสซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและการเงินเดินเข้ามาสู่ราศีมังกรนะคะ ยังเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเรื่องศรัทธานะคะเรื่องความรักเรื่องการงาน เรื่องใหญ่ๆเลยเนี่ยมองและรอชาวราศีมังกรอยู่คุณได้ไพ่ที่ค่อนข้างพูดถึง action นะคะการคิดการหวังการฝันการลงมือทำนะคะเยอะมากเลยในช่วงนี้นะ แล้วก็เป็นเรื่องของการคิดการใหญ่ด้วยนะคะเพราะว่ามีไพ่สุลต่านหรือว่าไพ่ Emperor เข้ามา การงานน่าจะมีการขยับเขยื้อนสำหรับชาวราศีมังกรสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณคิดหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้เอ่ยปากบอกถ้าคุณชอบใครมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องได้แสดงให้เขารู้ความรู้สึกของคุณแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าตอนที่ดาว ย้ายออกจากราศีคุณหรือพลูโตเนี่ยย้ายออกจากราศีคุณเนี่ย มันจะมีความรู้สึกนิดนิดนึงตรงที่คุณเหมือนกับว่าเอ๊ะ คนที่เคยเป็นที่พึ่งสิ่งที่เคยเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวอ่ะมัน เปลี่ยนไป หรืออาจจะไม่มีหรืออาจจะ ตัวคุณเองเนี่ยเดินออกมายืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะมีอารมณ์ของการอยากอยู่ลำพังอารมณ์ของการที่คุณจะปลีกวิเวก มองว่ามันเป็นลักษณะของช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านนะคะ ถ้ามองในเรื่องของการเงินยังไม่มีอะไรในเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะไม่มีไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเลย แต่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการคิดการสร้างสรรค์การทำงานใหญ่การทำงานที่เป็นงาน ที่ต้องใช้ความคิดทางด้านอาร์ตทางด้านศิลปะนะคะหรือว่าแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานที่เป็นงานอิสระ แต่มันก็จะมีเรื่องของการขับเคี่ยวกันพอสมควรนะคะในเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณต้องแสดงผลงานออกมาให้ชัดเจนถ้าก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจที่จะออกมาอยู่ตรงหน้าข้างหน้าในเรื่องของการทำงานนะมักจะอยู่ข้างหลังและทำหน้าที่ support คนอื่นนะก็มักจะเป็นนิสัยประจำของชาวมังกรนะคุณรักการทำงานและคุณรักในตัวงานมากกว่าที่จะสนว่าใครจะรู้ว่าคุณทำหรือไม่ทำแต่ณขณะนี้คุณอาจจะต้องออกมายืนข้างหน้าออกมานำเสนอหรือออกมาบอกใครให้รู้ว่าความคิดและไอเดียของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงของการปลีกวิเวกมันเหมือนคุณจะมี2ด้านในตัวเดียวตอนนี้คือส่วนหนึ่งก็คือจะมุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องงานหรือโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณอยากทำแต่ว่าเหมือนมังกรเรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่างจากการที่อย่างที่พูดหาดาวพลูโตเขาเดินออกไปเนี่ยมันทำให้คุณเห็นว่าอำนาจเนี่ยมีอยู่นะอำนาจหมายถึงอย่างอันเนี้ย Emperor อำนาจ มีอยู่มันก็มีวันจากไป คำสรรเสริญเยินยอมีอยู่มันก็สามารถที่จะออกไปนะคะลาภ ยศสรรเสริญสิ่งเหล่านี้มีอยู่มันก็หมดไป นะมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภซึ่งมันไม่ได้เป็นคำพูดที่พูดว่าเราจะโชคไม่ดีนะแต่มันเป็นสัจธรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ทำให้ชาวราศีมังกรเข้าใจ นะคะตอนนี้คุณเข้าใจมากเลยสัจธรรมข้อนี้ถ้าใครเข้าใจแล้วรู้ว่ากำลังจะสื่ออะไรตรงนี้นะคะมันเป็นจังหวะและช่วงเวลาดีมากๆที่คุณจะเริ่มเรียนรู้เริ่มทำความเข้าใจเรื่องของชีวิตในมุมของผู้มีปัญญาของผู้ตื่นรู้นะคะ ช่วงปลายเดือนวันที่ 26 ก็ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารจะเดินถอยหลังไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมก็เป็นสิ่งที่บอกเสมอจะทำอะไรในช่วงนั้นถ้าจะไปไหนให้เผื่อเวลาถ้าจะเดินทางนะคะถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับสัญญาให้ดูดีๆแล้วก็ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องสื่อสารต้องทำ presentation ต้องไปสัมภาษณ์งานอะไรก็ตามเนี่ย ทำ สมาธิให้ดีๆตั้งใจให้ดีๆที่จะโฟกัสกับสิ่งที่คุณจะพูดอย่าให้ปล่อยให้จิตใจกับความคิดของคุณกระจัดกระจายนะคะจากอารมณ์ที่คุณจะต้องเจอในช่วงนี้มันอาจจะทำให้คุณมีความ ไม่ค่อยมั่นคงทางอารมณ์ก็ได้เพราะมันเหมือนกับอย่างที่บอกอะค่ะที่พึ่งบางอย่างที่เคยยึดไว้พึ่งไว้เนี่ย ไม่อยู่ตรงนั้นให้คุณแล้วหรือบางคนเองเคยเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวให้คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นให้คนอื่นอีกต่อไปได้แล้ว นอกจาก retrograde มีอะไรอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ดาวอังคารซึ่งอยู่ใน ดาวอังคารจะเข้ามาสู่ ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินการเงินนะคะไพ่อาจจะไม่ได้โชว์แต่เงินที่ว่านี่ไม่ใช่เงินรายได้นะเป็นเงินของคนอื่นเงินของคู่ครองเงินของหุ้นส่วนเงินปันผล สิ่งนั้นอาจจะมีนะคะหรือเป็นเงินที่คุณลงทุนไว้นานแล้วลืมไปแล้วเนี่ยอาจจะมีสิ่งนั้นเข้ามานะคะอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องของแต่ละคนเลยไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ได้เงินนะคะหรือคุณจะมีแรงขับในการที่จะทำมี energy ในการที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อรายได้นะคะ ตอนนี้วีนัสยังอยู่ในเรือน12ของคุณ ไปจนถึงวันที่เมื่อกี้บอกว่าเขาจะเข้าประมาณวันที่ 11 ใช่ไหมคะ เวลาวีนัสหรือว่าดาวเสาร์เอาโทษค่ะวันดาวศุกร์เข้ามาในราศีของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ 2-3 อย่างคือ เขาเป็นดาวแห่งความงดงามความสวยงามนะรักสวยรักงามมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรนะซึ่ง ไม่ค่อยได้สนใจที่จะดูแลตัวเองให้รูปลักษณ์ภายนอกดูเฉิดฉายดูสวยดูอะไรช่วงนี้คุณอาจจะไปทำอะไรสักอย่างให้ตัวเองดูสดใสสดชื่นขึ้นนะคะเป็นไปได้เนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือดาวศุกร์ก็จะเป็นเรื่องของการเงินก็ต้องมาดูว่าเขาจะมากระตุ้นส่วนที่เป็นเรื่องของการเงินหรือว่าตัวคุณเองจะมีความคิดเรื่องไอเดียเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่าอย่างที่พูดไปแล้วนะคะมันประกอบกันหลายอย่าง โดยรวมภาพรวมเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณโฟกัสกับเรื่องงานมากที่สุดนะคะแล้วก็ มีไอเดียในเรื่องของการทำงานมากที่สุดมีไอเดียในการสร้างสิ่งที่ หวังไว้ฝันไว้นะคะ ให้เป็นจริงขึ้นมานะคะให้เกิด manifestation นะคะแล้วก็การปลีกวิเวกการอยู่กับธรรมชาติหรือการทำสมาธิก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ชาวราศีมังกรมีเดือนที่ดีได้นะคะอย่าทิ้งเรื่องพวกนี้ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าการทำสมาธิหรือการอยู่กับลมฝึกลมหายใจอะไรก็ตามที่ทำให้คุณสงบแล้วก็มีความนิ่งได้เนี่ยมันจะช่วยให้เรื่องงานราบเรียบแล้วก็ราบรื่นนะคะแล้วก็เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะประมาณนี้ละค่ะเดือนนี้นะประมาณนี้ขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ